ฮัลโหลบริษัททวีชัยการไฟฟ้าจำกัดสวัสดีครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวทางเราจะจัดส่งสินค้าพร้อมช่างไปดำเนินการโดยด่วนที่สุดครับผมสงสัยไหมครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจนี้สามารถยืนหยัดได้จากการแข่งขันที่รุนแรง เราไปทำความรู้จักและล่วงรู้เคล็ดลับกันได้เลยครับสวัสดีครับคุณวรชัย
สวัสดีครับ
ผมอยากจะทราบว่าบริษัททวีชัยการไฟฟ้าเนี่ย มีเคล็ดลับอย่างไรในการดำเนินธุรกิจครับ
ทางบริษัทเนี่ยเน้นในเรื่องความน่าเชื่อถือ และความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการติดต่อกับทั้งลูกค้าและบุคลากรภายในนะครับ ทางบริษัทจึงได้ซื้อบริการ Mobile PBX กับทาง AIS ซึ่ง Mobile PBX เนี่ย ได้เป็นสื่อกลางที่ทำให้ทางบริษัทเนี่ยสามารถติดต่อกับลูกค้าได้รวดเร็ว และเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้นครับ
ครับผมครับและนี่แหละครับคืออีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัททวีชัยการไฟฟ้า